ไม่พูดมากมากมากเลยนะ
โอ้ย คนดูไม่ได้หลับไม่ได้นอน
เพ้อ
วันนี้พี่เต่าซื้ออันนี้มาให้เราเองแหละ พี่เต่าว่างั้นกูนั่นแหละ
แค่หยิบให้กู
อุ้ย
มันคุมมึงได้
ขอโทษ
เอาไม่ใช่ในติ๊กต็อก
เราขอโทษ เรารู้สึกผิดจัง
เกดไม่หยาบคายว่ะ
โย่
มันไม่เห็นหน้าเกดอ่ะนี่นี่ต้องต้องเธอขึ้นมาหนึ่งชั้นนี่
โอ้ยไม่เป็นไรหรอก โอ้ thank you กระเชงแต่ไม่เห็นค่ะ
แต่ไม่เห็นของเลย
อันนี้เราซื้อแม็กลาเรนกับวิลเลียมมาหนึ่งคันเราไม่รู้อันไหนวิลเลียมตอนนี้
ต้องหน้าไม่มีเลนส์วายอ่ะ
แล้วมันไม่มีใหม่อ่ะ ที่ถึงกับกูนะ
เย็ดใหม่ซื้อให้ใหม่เลย
เออไว้เงินเดือนออกนะ
กูก็ต้องรอเงินเดือนออกเหมือนกันถ้ากูจะได้กินแก้ว
กาแฟอะไร
เฮ้ย อันนี้อะไร อันนี้วิลเลียม
เรียกที่เหนียว
ว้าว เราเราได้วิลเลียมแหละทุกคน
ถ้ามันอัดวิดีโอไงให้หน้ามันหายมาก
ต่อไงนะ ไม่ได้ต่อนานแล้ว เฮ้ยฟินจัง ไม่ได้เราไม่ได้จะต่อให้ดูหน้า เราจะให้ดูของ นี่เราได้วิลเลียมต่อยังไง นี่แหละความสุขของฉัน เราจะมีวิลเลียมสองคันแล้วทุกคน
ไม่มา
มามามาเท่งมามา วันนี้เราดูกังฟูแพนด้าสองด้วยแหละ เรารู้สึกว่าเป็นเป็นการ์ตูนที่เด็กทุกคนควรจะดูก่อนตายหนึ่งครั้ง
แล้วมันบอกว่าจะอัดวิดีโอตอนต่อแต่รู้ปะ
สุดเจน
ว่ามันไม่เห็นตอนประกอบเลย
นี่ไง
มือมันลอยขึ้นน้อง
<laughs> นี่เสร็จแล้วหนึ่งคันทุกคนเราภูมิใจมากที่แปลว่าทุกคนไม่เห็นเราต่อเลย แต่ว่าทุกคนเห็น result นี่เราเราให้ดู result
ข้างบน
ไปตกอันนี้แม็กลาเรนอีกสองคัน เฮ้ยอะไร
แล้วเปิดอีกเอ้าแล้วไอ้อันนี้คืออะไรวะ
อันนี้มันเศษเหลือพี่
แล้วมันมีเศษเหลือได้ไงอะ
เขาให้มาเกินตลอด
เป็นสแปร์นะ
ใช่แล้วอันนี้แม็กคาเรน
กับอันนี้บัวพาน้องไปดมลังโคมที่บัวใช้อะ
ลังโคม
ลังโคม
ลังผึ้ง
อืม
อุ้ยดีใจว่ะ น้ำตาจะไหลลินตกลงที่พื้น เขาบอกว่าถ้าเราใช้เพลงคลาสสิกในการทำคลิปอ่ะ
อ่ะบอก
มันจะไม่ติดลิขสิทธิ์ เพราะว่าสมัยก่อนที่เขาทำเพลงคลาสสิกอ่ะ มันยังไม่มีสิ่งที่เรียกว่าคลาสสิก ไอ้ลิขสิทธิ์มัน มีไง เราก็เลยสามารถใช้เพลงคลาสสิกอะไรอ่ะ
มึงไป ไปคิดคำพูดก่อนไปแต่กูรู้แหละจะสื่ออะไร
เฮ้ยเราว่าเราเราก็ เราพูดไม่รู้เรื่องเอง นี่เราผ่านมากเลย เฮีย มีความ โคตรสวยเลย โอ๊ะ เราจะมา ต่อแมคลาเรนอีกคัน เพราะว่าเรา จะหนีหลีกหนีจากความวุ่นวายจากที่เรา มึงก็กล้องซัมซุงดีมาก โฟกัสมือกูไม่โฟกัสของที่กูต่อ
อ้าว
ว้าวว้าวหล่นหล่นนี่เป็นรถแมคลาเรน เดี๋ยวกูจะต่ออันนี้ก่อน ต่อล้อ
อืม
วันนี้เรียนออนไลน์
อะไรก็ไม่รู้อะ
ทำ vlog วะ vlog นี่วิชาอะไรวะเนี่ย กูอะชอบงานอาร์ตคลิปสุดๆแต่โรงเรียนกู
อืม อย่างพี่ต้องมีคอนเทนต์แต่
คนที่ต้องทำไม่มีคอน
คอนเทนต์กูเลยอาบน้ำแมวโชว์ครูไปเลย เยี่ยม
อนาจารย์ นะ
นายว่าเราไม่
Yes for อยู่โทรกลับไป กูเจ็บท้อง เฮ้ย กูติดผิด อันนี้มันต้องเป็นประตูรถกูไปติดเป็นหน้ารถอีบ้า เราใส่เราเราติดผิดเราเอาประตูหน้ารถมาเป็นหน้ารถรุ่นพี่บอกกูเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องเลยเว้ย ตอนแรกกูก็ไม่ยอมรับหรอก จนกูมานั่งดูคลิปตัวเองอะ กูก็เลยแบบเออ เฮ้ย
อืม